สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นสละอินโดกุลาปาเซนะคะ ชุดนี้เอเพาะลงถุงแล้วเรียบร้อยนะคะ ขนาดต้นก็จะประมาณ 10 ถึง 15 เซนนะคะ ถ้าเกิดว่าใบชุดนี้บานออกแล้วก็แก่นะคะ ก็จะสูงประมาณ 15 ถึง 20 เซนนะคะ อันนี้ลงถุงให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับท่านที่ไม่สะดวกไปเพาะเองนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการแบบถอนไปนะคะ เพื่อไปเพาะชำเองก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ เอเพาะชำลงในถุงรวมแบบนี้ แล้วก็เวลาลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาเอก็จะทำการถอน แล้วก็ห่อขุยมะพร้าวแบบนี้นะคะ ไปในถุง แล้วก็จัดส่งให้กับลูกค้านะคะ ต้นก็จะไม่เสียหาย เพราะว่าเราจะห่อรากไปด้วยขุยมะพร้าวที่ชุ่มน้ำนะคะ จะมีทั้งสองแบบนะคะ แบบลงถุงแล้วเรียบร้อย แล้วก็แบบถอนนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะนำไปเพาะชำลงในถุงเอง แล้วก็ หรือว่าถ้าเป็นแบบถุงแบบนี้ก็เอาไปเลี้ยงต่ออีกนะคะ ตามความสะดวกของลูกค้าเลยค่ะ ว่าจะเลี้ยงต่อแค่ใบแรก ใบหางปลาทูแรกนี้แก่ หรือจะรอให้แตกใบที่สองหรือสาม แล้วค่อยเอาไปปลูกลงสวนก็ได้นะคะ ทางที่ดีก็คือรอให้เขามีสักสองใบสามใบก่อน แล้วค่อยไปชำ แล้วเข้าไป ขออภัยค่ะ แล้วค่อยเอาไปปลูกลงสวนจะดีกว่านะคะ เพราะต้นเขาจะแข็งแรงเต็มที่กว่าค่ะ หรือท่านใดอยากจะเอาไปแล้วก็ย้ายจากถุงเล็กแบบนี้ลงในถุงใหญ่ แล้วก็เลี้ยงต่ออีก ก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าระบบรากเขาก็จะแผ่ขยายได้มากขึ้น ทำให้ต้นโตเร็วนะคะ อันนี้จะเป็นถุงเล็กนะคะ ง่ายต่อการจัดส่ง แล้วก็ต้นก็จะไม่ตาย หรือสามารถที่จะเลี้ยงในถุงเล็กแบบนี้ไปได้อีก ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่จะโตช้ากว่าเลี้ยงในถุงใหญ่นะคะ เพราะเขาจะได้ถุงใหญ่เขาจะได้รับสารอาหารที่เต็มที่ แล้วก็ระบบรากเขาจะเดินได้กว้าง เดินได้เยอะกว่า หากินได้มากกว่านะคะ พอระบบรากเขาเยอะกว่า อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะโทรหรือไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ ที่เบอร์เอได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจค่ะ สวัสดีค่ะ